ห้า เทคนิคเลือกโปรแกรมบัญชีเปลี่ยนธุรกิจให้เป็นร้อยล้าน ทำธุรกิจยุคนี้ต้องมีโปรแกรมบัญชีดีๆ ไว้ช่วยจัดการ แต่จะเลือกโปรแกรมบัญชีแบบไหนให้เหมาะกับธุรกิจของคุณ เพราะการเลือกผิดเท่ากับเสียเงิน เสียเวลา และทำให้บัญชีสะดุด วันนี้เรามี ห้า เทคนิคในการเลือกโปรแกรมบัญชีให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณมาแชร์กันค่ะ หนึ่ง เลือกโปรแกรมที่รองรับธุรกิจของคุณ แต่ละธุรกิจมีความซับซ้อนต่างกันค่ะ เช่น ร้านค้าปลีก ร้านค้าออนไลน์ ต้องรองรับสต็อกสินค้าและการออกบิลขาย ธุรกิจบริการควรมีฟีเจอร์ติดตามรายรับรายจ่ายและการจัดการภาษี ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างต้องสามารถติดตามต้นทุนโครงการได้ สอง การใช้งานไม่ยุ่งยาก โปรแกรมบัญชีควรมีหน้าตาและฟังก์ชันที่เข้าใจง่าย ใช้เวลาเรียนรู้ไม่นาน ลดภาระให้เจ้าของธุรกิจ สาม รองรับการยื่นภาษีและเชื่อมต่อกับระบบออนไลน์ ธุรกิจต้องยื่นภาษีทุกปี เลือกโปรแกรมบัญชีที่ช่วยคำนวณและเตรียมเอกสาร ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต หรือภาษีหักหน้าที่จ่ายได้ง่ายๆ สี่ รองรับการทำงานแบบออนไลน์ และเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ ยุคนี้ต้องทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา เลือกโปรแกรมที่รองรับ Cloud Accounting สามารถเข้าถึงข้อมูลจากมือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้ ห้า เลือกโปรแกรมที่มีบริการหลังการขายที่ดี มีปัญหาต้องมีคนคอยช่วย เลือกโปรแกรมที่มีทีม support ให้คำปรึกษาและไม่ทิ้งลูกค้า การเลือกโปรแกรมที่ดีต้องเหมาะกับธุรกิจใช้งานง่าย และช่วยให้การบริหารบัญชีสะดวกขึ้น